ถือสัมภาระด้วย อันนี้เมย์เข้ามาซื้อลูกชิ้นนะ อันนี้คนเยอะเขาเปิดใหม่หรืออย่างไร เข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะคะส่วนโซนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ คนก็เยอะมาก ลงไปลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวนะมีเลือกที่จะเดินไปทางนี้ก็ได้ นี่ก็ลงไปที่จอดรถข้างล่างนะคะ ลานเฟื่องนคร ชัดเจน ร้านอาหารทำลูกชิ้นสวรรค์ เมย์จะมาซื้อลูกชิ้นสวรรค์นั่นเอง เอ้าย้ายไป เดี๋ยวนะ ร้านเมี่ยงคำร้านลูกชิ้นสวรรค์ร้านทับทิมกรอบ ย้ายไปร้านบำรุงเมืองตรงข้ามร้านกาแฟ อ้าว แสดงว่าเขามีการโยกย้ายอะไรบางอย่างเดี๋ยวไปดูสิ เดี๋ยวนะครับ ย้ายอยู่3ร้านเนาะอ้าวโอ้หน้าปัดเปลี่ยนใหม่ นี่ร้านขนมครกมาอยู่มุมนี้นะคะ พี่น้องวันนี้คนแน่นมากๆเลย สำหรับตรงนี้ร้านค้านะคะเป็นร้านใหม่ ร้านใหม่ ร้านเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ร้านใหม่ ร้านเดิมๆเนาะ ไม่รู้ร้านเดิมที่เมย์เคยซื้ออยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะ เฟื่องนครไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะอันนี้เมย์ก็เลย แต่อันนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ อ๋ออ้าว ขนมเบื้อง เตรียมพบกับร้านเฟื่องนครด้วยโฉมใหม่ โอ้ยไม่รู้อยู่ฝั่งไหนนะคะ โอ้ปิ้งมินิ น่ากิน ชึบอยู่ตรงไหนเนาะ ยังไม่รู้จักโซนนะคะไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้ยจุ่มจิ๋มน่ากินมาก จะมีแต่ขนมหวานที่อยู่ที่เดิมนะคะนอกนั้นก็โยกย้ายเล็กน้อย แต่ เมย์ว่าจะมาซื้อลูกชิ้นก็ปรากฏว่าไม่มีลูกชิ้นให้เมย์ซื้อแล้ว เออ จะไปซื้อขนมหวานหนึ่งสิ่งหนึ่งห่อ
อะไรนะ หน้าธนาคารยูโอบี
โอ้โหพูดซะ ดัง คนเยอะนะคะพี่น้อง ดูแน่นๆเนาะวันนี้เอ๊ะมันเหมือนเปิดใหม่เนาะ ซื้อ อะไรดี แกงบวชฟักทอง แล้วก็อันนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้คองแคงใช่ไหม เออพอละ ร้านสเวนเซ่นนะคะคนแน่นๆเลยเนาะ เดี๋ยวเมย์ก็จะมานั่งกินบ้าง